อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ ชนกับรถเทรลเลอร์ ถ้าเราเป็นฝ่ายถูก เราจะเบิกสิทธิอะไรได้บ้าง คลิปนี้จะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับ มิตรแท้พารวยแชลแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมครับปรีชาเขียวพักครับ ผู้จัดการฝ่ายขยายงานบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนครับ ทุกท่านครับ หลายๆกรณีนะครับ หลายๆครั้งนะครับ เวลา การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ จะมี มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับ มาเกี่ยวข้องครับ หลายๆครั้งอุบัติเหตุนะครับ เราเคยได้ยินว่า รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ชนกับรถ เทรลเลอร์นะครับ ชนกับรถพ่วงนะครับ แล้ว หลายๆคนเคยทราบไหมครับว่า สามารถเบิกสิทธิประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่ามาแชร์ให้ ทุกๆท่าน ได้รับทราบ ได้รับฟังกันนะครับผม การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ เราไม่ว่าจะเกิดกับรถยนต์ รถยนต์ก็ดีรถ เก๋งรถปิกอัพรถ10ล้อรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือรถอะไรก็ดีนะครับผม นำมาซึ่งความสูญเสียต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ผม ถ้าเสียชีวิตไป ก็ บางทีก็จะไปกระทบกับคนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นคนที่ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ เป็นคนหาเงินมา ใช้จ่ายภายในบ้านอย่างเงี้ยครับผม การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ บางทีก็เสียชีวิต บางทีก็พิการนะครับผม บางทีก็บาดเจ็บหนักนะครับ บางทีก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่ามาแชร์ให้ ทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับว่า ถ้าหากว่า เรานะครับขับรถจักรยานยนต์นะครับผม หรือว่าภาษาชาวบ้านนะครับ เรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ไปเฉี่ยวไปชนกับ รถ พ่วงนะครับผม รถเทรลเลอร์ นะครับ แล้วเราสามารถเบิกสิทธิประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ กรณีที่เรา ประสบอุบัติเหตุนะครับ จาก การเฉี่ยวชนกับรถเทรลเลอร์นะครับผม รถเทรลเลอร์ รถพ่วงนะครับผม เบื้องต้นเลยนะครับ เรายังไม่ต้องพิสูจน์ทราบฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะครับผม เราสามารถเบิก ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นได้เลยนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาลนะครับ เบื้องต้นเลยก็สามารถเบิกได้ที่ 30,000 บาทนะครับผม ถ้าเสียชีวิตก็เบิกได้เพิ่มเป็น 35,000 บาทนะครับ รวมแล้วไม่เกิน 65,000 บาทนะครับ เรายังไม่ต้องพิสูจน์ทราบฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะครับ เราสามารถ ไปเบิกกับบริษัทประกันที่เราทำอยู่ได้เลยนะครับผม อันดับแรกเลยก็บริษัท ประกัน รถจักรยานยนต์นะครับ ก็คือพรบนั่นเองครับ บริษัทกลางประกันภัยนะครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับผม นะครับ แต่ต่อมานะครับ เมื่อพิสูจน์ทราบนะครับว่า ใครเป็นฝ่ายถูก ใครเป็นฝ่ายผิดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า รถเทรลเลอร์หรือว่ารถพ่วงเป็นฝ่ายผิดนะครับผม ในกรณีนี้นะครับ เราสามารถเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับผม เพิ่มขึ้น อีกเยอะแยะมากมายนะครับผม ยกตัวอย่างเลยค่ารักษาพยาบาลนะครับ สมมติว่ามอเตอร์ไซค์ไปเฉี่ยวไปชนกับรถ พ่วงรถเทรลเลอร์นะครับเนาะ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ ในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกนะครับพรบ นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราสามารถเบิกพรบ รถพ่วงรถเทรลเลอร์ได้ ถ้าเราบาดเจ็บนะครับพรบ1ฉบับเบิกได้ 80,000 บาท รถพ่วงรถเทรลเลอร์มีพรบ2ฉบับ เราก็สามารถเบิก ค่ารักษาพยาบาลได้ 80,000 คูณ 2นะครับ ก็คือ 160,000 บาท นั่นเองนะครับผม ค่ารักษาพยาบาลเราสามารถเบิกได้นะครับ เพราะว่าตามหลักแล้ว รถเทรลเลอร์รถ พ่วงนะครับเขาจะมีพรบอยู่2ฉบับนะครับผม ก็คือพรบที่หัวและก็พรบที่หางนะครับ ถ้าบาดเจ็บนะครับ เราก็เบิกพรบได้ทั้ง2ฉบับเลย กรณีที่ฉบับแรกไม่พอเราก็เบิกฉบับ2ต่อได้ ถ้ากรณี สูญเสียอวัยวะ นะครับ บางส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แขนขานะครับ หรือว่าหูหนวกตาบอด แขนขาดอย่างเงี้ยครับ แขนขาดขาขาดนิ้วขาด เราสามารถเบิกพรบได้ทั้ง2ฉบับนะครับผม ก็คือฉบับ ตัวหัวนะครับ หรือว่าตัวแม่แล้วก็ตัวหางนั่นเองนะครับผม รวมเป็น2ฉบับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าแขนขาด1ข้าง ปกติเราเบิกพรบได้ 200,000 ก็เราเบิกได้2ฉบับก็เป็นรวมเป็น 400,000 ถ้าขาขาดได้ 200,000 ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเบิกได้ 200,000 เนาะ สมมุติว่าเบิกได้ 200,000 แล้วก็คูณ2นะครับ ถ้า 250,000 ก็คูณ2นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ การเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับ แต่ละส่วนนี้ไม่เท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตาบอด สูญเสียอวัยวะนะครับ ทุพพลภาพเนี่ยเราเบิกได้ 500,000 ถ้าทุพพลภาพเราเบิกได้ 500,000 ก็คูณ2เป็น 1 ล้านบาท ถ้าเสียชีวิตก็คูณ2เป็น 1 ล้านบาท เพราะว่าพรบรถมี2ฉบับนั่นเองนะครับผม สมมุติว่าเราเกิดประสบอุบัติเหตุแล้วเราทุพพลภาพนะครับ สูญเสียข้อมือนะครับ ตั้งแต่1ข้าง1ข้อขึ้นไปเนี่ยก็ 250,000 คูณ2นะครับ แต่ละ การสูญเสียอวัยวะแต่ละส่วนนะครับ ความเสียหายเราสามารถเบิกได้ไม่เท่ากันครับ ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเราสามารถเบิกได้เท่าไหร่นะครับ ในกรณีอย่างเงี้ยครับ เราสามารถปรึกษา บริษัทประกันที่เราทำอยู่ได้นะครับ รถที่รถคู่กรณีเราทำอยู่ได้ก็คือรถเทรลเลอร์รถพ่วงนั่นเองนะครับ หรือว่าคปภ.ก็ได้นะครับผม 1186 นะครับ เราสามารถโทรปรึกษาโทรสอบถามเขาได้นะครับ กรณีเสียชีวิตก็คูณ2นะครับ จาก 500,000 ก็เป็น1 ล้าน แล้วที่สำคัญนะครับผม ถ้าหากว่า โดยปกติแล้วรถเทรลเลอร์นะครับ หรือรถพ่วงเขาต้องทำประกัน รถเขาไว้นะครับผม เราก็สามารถทำเบิกประกันภาคสมัครใจได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า คนที่เรารู้จักนะครับ หรือว่า ญาติเราพี่เราน้องเราหรือว่าใครก็ดีนะครับ ที่เขา ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเทรลเลอร์นะครับ แล้วเกิดเสียชีวิตเลยนะครับผมในกรณีที่เสียชีวิตเลยนะครับพรบจ่าย1 ล้านบาทนะครับ ฉบับละ 500,000 2 ฉบับก็1 ล้านบาท แล้วก็จะมีประกันภาคสมัครใจอีก 500,000 บาทครับ เป็นอย่างน้อยนะครับผมจ่ายนะครับ สูงสุด 5 ล้าน 10 ล้านก็ว่าไปนะครับ รายละนะครับผม บริษัทประกันต้องจ่ายนะครับผม นะครับ ประกันภาคสมัครใจก็ทำหน้าที่ประกันภาคสมัครใจประกันไปนะครับผมพรบรถยนต์ก็ทำหน้าที่พรบรถยนต์ไป สรุปนะครับ คนที่เสียชีวิต จาก อุบัติเหตุนะครับ รถพ่วงรถเทรลเลอร์นะครับ จากมอเตอร์ไซค์นะครับผม สามารถ เบิกค่า ใช้จ่ายได้กรณีเสียชีวิต ได้นะครับ อย่างน้อยนะครับ 1,500,000 บาทนะครับผมต่อ 1 คนต่อ 1 รายนะครับ 1,500,000 บาทมาจากไหน จากพรบ2ฉบับนะครับผมฉบับละ 500,000 บาท แล้วก็ประกันภาคสมัครใจอีก 500,000 บาท รวมเป็น 1,500,000 บาท ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านั้น เราก็ไป คุยกันครับ ไปตกลงกันกับบริษัทประกันนั้นๆนะครับ ที่รถคันนั้นทำประกันเอาไว้นั่นเองนะครับผมอาจจะได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าได้ขนาดนี้เราก็ไปคุยกันนะครับผมอยู่ที่ ข้อตกลงกันเองนั่นเองนะครับผม ครับ ถ้าทุพพลภาพก็คูณ2นะครับ ทุพพลภาพไม่สามารถทำงานได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ก็คือทุพพลภาพถาวรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนะครับ เป็นแพทย์นะครับ เขาออกมาชี้ชัดในใบรับรองแพทย์ของเรานั่นเองนะครับ ว่า เราทุพพลภาพนะครับ กรณีไม่เสียชีวิตนะครับ ก็ทุพพลภาพ ไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ หมอก็ระบุว่าเราทุพพลภาพ เราก็สามารถไปเรียกร้องได้นะครับ ไปเบิกได้นั่นเองนะครับผม 500,000 1 ล้านบาทนะครับ ก็ส่วนมากก็ 100% นะครับ คูณ2นะครับผมสามารถเบิกได้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ หากทุกท่านนะครับ สงสัยนะครับ เกี่ยวกับการทำประกันรถยนต์พรบรถยนต์นะครับ สามารถโทรปรึกษากันได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0629792698 นะครับ ผมปรีชาเขียวฟักนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีแนะนำนะครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้นะครับ ดีมีประโยชน์นะครับผม นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนของเราต่อญาติของเราต่อคนที่เรารู้จักนะครับ เราสามารถแชร์ให้ เพื่อนของเราญาติของเราคนที่เรารู้จักนะครับ ได้ดูได้ชมกันได้นะครับผมสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ มิตรแท้ MT5 ครับผม